สวัสดีครับวันนี้เรามาเฉลยแนวข้อสอบพระราชกฤษฎีกาว่าด้วยหลักเกณฑ์และวิธี การบริหารจัดการบ้านเมืองที่ดีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก และแก้ไขเพิ่มเติมถึงฉบับที่สองพศสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะครับแนวข้อสอบชุดนี้สามารถใช้ สอบทั้งกพข้าราชการพลเรือนหรือท้องถิ่นก็สามารถใช้ข้อสอบชุดนี้เป็นแนวทางในการเตรียมตัวสอบได้สำหรับวันนี้เรามาเฉลยข้อที่หนึ่งกัน ข้อที่หนึ่งโจทย์ถามว่าภายในกระทรวงข้อใดเป็นผู้รับผิดชอบในการ ร่วมกันจัดตั้ง ศูนย์บริการร่วม ช้อยมีดังนี้ครับกไก่รัฐมนตรีว่าการกระทรวง ขอไข่ปลัดกระทรวงคอควายอธิบดี งองูผู้ว่าราชการจังหวัดจอจานนายอำเภอข้อนี้ ตอบข้อไหนครับภายในกระทรวงข้อใดเป็นผู้รับผิดชอบในการ ร่วมกันจัดตั้งศูนย์บริการร่วม เฉลยเลยนะครับข้อนี้ตอบข้อขอไข่ปลัดกระทรวงนั่นเองนะครับอธิบายขยายความให้เห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ ตามพระราชกฤษฎีกาว่าด้วย ว่าด้วย หลักเกณฑ์และวิธีการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกแก้ไขเพิ่มเติมถึงฉบับที่สองพศสองพันห้าร้อยหกสิบสองในมาตราสามสิบบัญญัติว่าในกระทรวงหนึ่งให้เป็นหน้าที่ของปลัดกระทรวง ที่จะ ต้องจัด ให้ส่วนราชการภายในกระทรวง ที่รับผิดชอบปฏิบัติงานเกี่ยวกับการบริการประชาชนร่วมกันจัดตั้งศูนย์บริการร่วม เพื่ออำนวยความสะดวก แก่ประชาชนในการ ที่จะต้องปฏิบัติตามกฎหมายหรือกฎ อื่นใดทั้งนี้เพื่อให้ประชาชนสามารถติดต่อสอบถามขอข้อทราบข้อมูลขอทราบข้อมูลขออนุญาตหรือขออนุมัติในเรื่องใดๆที่เป็นอำนาจหน้าที่ของส่วนราชการในกระทรวงเดียวกันโดยติดต่อ เจ้าหน้าที่ณศูนย์บริการร่วมเพียงแห่งเดียวนะครับดังนั้นข้อนี้อยู่ในมาตราสามสิบนั่นเอง ของข้อหนึ่งจึงตอบปลัดกระทรวงนั่นเองนะครับ ท่านสามารถติดตามชมการเฉลยแนวข้อสอบในข้อต่อๆไปได้ที่ Facebook ประพันธ์ วารัม มีทั้งหมดสี่ Facebook ช่องทาง YouTube นะครับชื่อบัญชีว่าประพันธ์ วารัมแบ่งปันความรู้สู่ความก้าวหน้าช่องทาง TikTok นะครับชื่อบัญชีว่าประพันธ์ วารัมภาษาอังกฤษ ชื่อบัญชีว่าแอดประพันธ์สองห้าสองสามแอดประพันธ์สองห้าสองสามท่านสะดวกช่องทางไหนก็สามารถติดตามชมการเฉลยในข้อสอบในข้อต่อๆไปได้สำหรับวันนี้เราเฉลยข้อหนึ่งไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ